สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Instructor แพรจาก CoreME Pilates นะคะ วันนี้ครูแพรก็จะพาทุกคนมารู้จักกับการไหว้พระอาทิตย์นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยสามขั้นตอนที่สำคัญที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือขั้นตอนแรกก็คือเราก็จะต้อง warm up ก่อน ขั้นตอนที่สองค่อยเป็น workout ใช่ไหมคะ แล้วขั้นตอนที่สามค่อยเป็น cool down และโยคะนะคะก็เป็นหนึ่งในการออกกำลังกายเหมือนกัน ก็จำเป็นที่ต้องมีการ warm up เหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ท่าอาสนะต่างๆในโยคะได้ง่ายขึ้นนะคะ ถามว่าการ warm up ของโยคะคืออะไรก็คือการไหว้พระอาทิตย์นั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Sun Salutation นะคะ ซึ่ง Sun Salutation เนี่ยก็จะใช้ท่าที่ไม่ยากนะคะ แล้วก็จะยืดเหยียดทุกส่วนของร่างกายก็เลยเหมาะที่จะเป็นท่า warm up ก่อนที่เราจะเล่นท่าอื่นๆของโยคะนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นสองซีรีส์นะคะ ก็จะเป็น Sun Salutation A และก็ Sun Salutation B นะคะ วันนี้แพรก็จะพาทุกคนมาทำ Sun Sun Salutation A ก่อนนะคะ ส่วน Sun Salutation B เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำสัปดาห์ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ยืนตัวตรงนะคะ แล้วก็เกร็งต้นขา เก็บกระดูกก้นกบนะคะ แขนแนบข้างลำตัว relax ไว้นะคะ แล้วก็หายใจเข้าค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้น หายใจออกค่อยๆ พับตัวลงมาทางด้านหน้าค่ะ เป็น forward bend หายใจเข้าดึงหลังขึ้นค่ะ ให้ขนานกับพื้นนะคะ มือแตะที่หน้าแข้งเป็น flat back หายใจออก มือวางที่พื้นทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า ถอยเท้าไปทางด้านหลังสองข้างอยู่ในท่า plank pose หายใจออก ดันสะโพกขึ้นค่ะ downward facing dog หายใจเข้าสไลด์ลำตัวลงอยู่ในท่า plank pose หายใจออกลดศอกลงจตุรังกา หายใจเข้าวางหลังเข่าหลังเท้าดันลำตัวขึ้นค่ะ upward หายใจออกจิกปลายเท้า downward facing dog หายใจเข้าค่ะก้าวเท้ามาทั้งสองข้างเข่าเหยียดตึงค่ะ flat back หายใจออก พับตัวลง forward bend หายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นค่ะ แขนวาดขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออก relax ค่ะลดแขนสองข้างลง ในหนึ่งซีรีส์นะคะของ Sun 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 Salutation A เราจะทำแค่นี้ แล้วเราก็จะทำวนซ้ำๆไปประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำแบบต่อเนื่องกันเลยนะคะ แบบยาวๆ สาม รอบติด โอเค เหมือนเดิมนะคะ set up ยืนตรงค่ะ แขนแนบข้างลำตัว เก็บกระดูกก้นกบนะคะ เกร็งต้นขาเขม่วท้อง โอเค หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้น หายใจออก พับตัวลงค่ะ forward bend หายใจเข้าค่ะ หลังตรง ขนานพื้น flat back หายใจออก วางมือลงที่พื้น หายใจเข้า plank pose ถอยเท้าออกไปค่ะ หายใจออก ดันสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้า ลดสะโพกลง plank pose หายใจออกจตุลังก้าลดศอกลงค่ะ หายใจเข้าวางหลังเข่าหลังเท้าและดันลำตัวขึ้น upward หายใจออกจิกปลายเท้า downward facing dog หายใจเข้าก้าวเท้าสองข้างชิดกันขาเหยียดตึง flat back หายใจออกพับตัวลง forward bend หายใจเข้าดึงหลังขึ้นวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะปลายสายตามองตามปลายนิ้วมือ หายใจออก relax ค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออก forward bend หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือลงด้านหน้า หายใจเข้า plank pose ถอยเท้าค่ะ หายใจออก downward facing dog หายใจเข้า plank pose ค่ะ หายใจออกจตุลังกาลดศอกลง หายใจเข้าวางหลังเข่าหลังเท้าดันลำตัวขึ้นค่ะ upward หายใจออกจิกปลายเท้า downward facing dog หายใจเข้าค่ะก้าวเท้าผลัดเปลี่ยนตึง flat back หายใจออกพับตัว forward fold หายใจเข้าดึงหลังขึ้นวาดแขน หายใจออกลดแขนลง relax ค่ะ อีกรอบหนึ่งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออก forward fold หายใจเข้าค่ะ flat back หายใจออกวางมือลง หายใจเข้า plank pose ถอยเท้า หายใจออกดันสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าขา plank หายใจออกลดศอกจตุลังกา หายใจเข้าวางหลังเข่าหลังเท้าดันลำตัวขึ้น upward หายใจออกจิกปลายเท้า down dog หายใจเข้าค่ะก้าวเท้าสองข้างชิดเข่าเหยียดตึง flat back หายใจออกพับลำตัว forward fold หายใจเข้าดึงหลังขึ้นวาดแขน หายใจออกลดแขนสองข้างลง relax ค่ะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสามรอบสำหรับการทำ Sun Salutation A นะคะ ก็ฝากทุกคนไปลองทำกันที่บ้านนะคะ เป็นท่าที่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะทำโยคะท่าอะไรค่ะ ให้เราทำ Sun Salutation แบบเนี้ยวนไปประมาณ แปดถึงสิบสอง รอบก็สามารถทำได้ถือว่าเป็นการเล่นโยคะที่ได้มาตรฐานแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ